สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับอยู่กับ ADBIG และเราอยู่กันที่ GLP GSpeed Living Plus ร้านเกมที่รวบรวมการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์และการเล่นเกมเอาไว้ เป็นร้านเกมแบบ สี่จุดศูนย์ ได้มาตรฐาน NVIDIA GeForce GTX iCAFE Gold ข้างในจะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวผมพาไปดูตามผมมาเลยครับ อยู่ด้านในร้านกันแล้วนะครับ ซึ่งในร้านเองเนี่ยจะมีทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด เครื่อง แบ่งโซนไปประมาณ สาม โซนนะครับ ก็คือโซนเล่นเกม โซน living ที่พักผ่อน และโซนอื่นๆนะครับ เช่นโซนสูบบุหรี่ห้องน้ำที่จัดเต็มมีโซนอาหารบริการด้วย ที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไปได้รับรางวัล GeForce iCAFE Gold นะครับ เป็นมาตรฐานที่ต้องผ่านการรับรองจาก NVIDIA เท่านั้นถึงจะได้แบบนี้นะครับ แน่นอนในร้านเนี่ยใช้ กราฟิกการ์ดอย่าง GeForce GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ มีเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่อลังการมาก เดี๋ยวผมจะพาไปดูเป็นโซนๆเลย แต่ก่อนอื่นขออนุญาตไปทานอาหารก่อนนะครับ เพราะโอ้โห ยั่วยวนซะจริงๆเลย ไปครับ นี่ก็คือโซนขนมนะครับ ใครที่ไม่มีตังก็มาม่าไป ใครอยากจะหาขนมขบเคี้ยวนะครับ มีเล อะไรเนี่ย คาราด้า คอนเน่ เทสโต้ ฮานามิ รวมถึงใครอยากได้เครื่องดื่มนะครับ ชาเขียว โค้ก น้ำเขียว น้ำแดง น้ำส้มมีหมดเลยนะครับ รวมถึงจะเป็นกาแฟโกโก้ต่างๆ ต้องมีบริการที่ร้าน G-Speed ด้วยนะครับ ถือว่าครบถ้วน ครบครันเลยทีเดียวกับทุกไลฟ์สไตล์ที่เลือกสรรได้ในที่นี้นะครับ อยู่ในร้านกันแล้วนะครับนะตอนนี้ผมอยู่ที่เครื่องเกมนะครับ อุปกรณ์ gaming gear ทั้งหมดของในร้านเนี่ยจะใช้เป็น Logitech ทั้งหมดนะครับ นี่คือหูฟัง Logitech เมาส์ Logitech แน่นอนว่าคีย์บอร์ดนะครับเป็น จี เก้าหนึ่งศูนย์ ทั้งเซตนี้รวมกันเป็นหมื่นเลยนะครับ ส่วนสเปคนั้น GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ชั่วโมงไม่ได้แพงอะไรเลย อยู่ที่เริ่มต้น สิบห้า บาทนะครับ ชั่วโมงแรกจะ ยี่สิบห้า บาท ลดหลั่นลงไป ยี่สิบ สิบแปด สิบห้า เล่นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และที่สำคัญโซฟาที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้ นั่งสบายมากจริงๆ ขออนุญาตไปเล่นเกมก่อนนะครับ ด้านหลังผมก็คือโซนทั่วไปนะครับสำหรับโซนเล่นเกมปกติ อย่างที่ผมบอกชั่วโมงหนึ่งสิบห้า บาท หน้าจอที่เขาใช้ที่เป็นหน้าจอ สามสิบสอง นิ้วจาก เอ โอ ซี พ่วงการ์ดจอ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เล่นเกมได้ทุกรูปแบบเลยที่ผมเห็นมีในเครื่องนะครับ Overwatch ซี เอส โก Diablo Point Blank Infest เอช วัน แซด วัน มีหมดเลย แต่เพื่อนๆที่จะเล่นจำเป็นต้องมี ไอ ดี นะครับ อย่างไรก็ดีถ้าไปนั่งเล่นแล้วหิวน้ำหิวข้าว สั่งมาที่โต๊ะได้ หรืออยากประกอบคอมนะครับ สั่งจากร้านร้านนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเขารับประกอบคอม รับสั่งฮาร์ดแวร์ด้วย เช่นกันนะครับ นับว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่ในวงการ iCafe เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับร้าน G-Speed หรือ GLP ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเป็นร้านที่นอกจากเด็กอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า จะเข้ามาได้แล้ว ผู้ใหญ่นะครับ สี่สิบ ขึ้นไปก็สามารถมาเล่นได้ใครที่ต้องการความเงียบความสงบในการทำงาน หรือมาพักผ่อนพูดคุย เขายังมีโซนในส่วนของสตรีมมิ่งโซนไลฟ์สไตล์นั่งเล่นนะครับ และโซน วี อาร์ ด้วยเช่นกันรวมถึงด้านหลังนี้จะเป็นโซนสูบบุหรี่สำหรับ ภาพลักษณ์ที่ดีนะครับ เพราะบางร้านเนี่ยเขาจะให้สูบบุหรี่หน้าร้านมันดูไม่สวยไม่งาม เขาเลยจัดโซนสูบบุหรี่มาไว้ และที่สำคัญนี่เลยครับการ์ดจอ NVIDIA หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ทั้งร้านอ่าเดี๋ยวพาไปดูโซนอื่นกันต่อเลยครับ สวัสดีนะครับเจทอฟฟี่ครับอ่าขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ เป็นไงบ้างครับร้าน G-Speed ร้านนี้
รู้สึกว่าแอร์เย็นฉ่ำมาก
โอ้โห
แล้วก็ จอก็ใหญ่ gaming gear ก็เทพนะคะราคาก็ไม่แรง
ครับ เรียกได้ว่าจัดเต็มเลยนะ
จะเต็มเป็นร้านที่แล้วก็อยู่ใกล้บ้านเจมากด้วยใช่
โอ้ใกล้บ้านเจ๊เลยอยู่แถวไหนครับเจ๊เนี่ย
เจอยู่แถวสุขาสามแต่ว่าตรงมารามห้าสิบสามใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงค่ะ
อ๋อ ว่างๆก็แวะมาเล่นสนุกสนานเลยนะ เหมาะเหมาะด้วยกับ
ใช่ มันเป็นมันเป็นร้านที่เหมาะสำหรับจัด meeting หรือจัดอะไรจัดอีเวนต์อะไรก็ด้วย
อ่า
เพราะว่าเกมสเปคเครื่องก็แรงเล่นได้แทบทุกเกมที่มีอยู่ออกในตอนนี้เลย
ครับ แล้วบรรยากาศก็ดีด้วย
บรรยากาศดีนะครับผู้ชายก็ดีนะคะ
<laughs>
ย่านนักศึกษา
โอ้โห นะฮะอ่ะงั้นยังไงก็ขอขอบคุณเจมากนะครับอ่าขอบคุณครับ
ค่ะ
เรามาอยู่กันที่โซนสตรีมมิ่งนะครับสำหรับใครที่เป็นสตรีมเมอร์นัก cast เกม หรือว่าอยากจะมารีวิวสินค้าสามารถมารีวิวได้เลยที่โซนสตรีมมิ่งที่ GLP นะครับตรงนี้มีคอมให้มีอินเทอร์เน็ตตัวแรงให้มีหูฟังให้ครบทุกอย่าง เดี๋ยวแอดบิทว่าจะมาลองรีวิวที่นี่ดูเหมือนกันนะครับ เอาฮาร์ดแวร์มารีวิวน่าจะมันดีนะครับ
Keep that little Uzi calling when it's drama.
นี่คือทั้งหมดของร้าน G-Speed นะครับ GLP ตั้งอยู่ที่รามคำแหง ห้าสิบสาม เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจสามารถมาเล่นกันได้ มานั่งคุยมาจัดอีเวนต์หรือมา stream เขามีห้อง stream อย่างที่ผมบอกไปมาพักผ่อนชิลๆกันได้ชั่วโมงละ สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ได้สเปค หนึ่งศูนย์หกศูนย์ มาเล่นกันสนุกสนานเพลิดเพลินเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับร้านเกมดีๆแบบนี้ ร้านเกม สี่จุดศูนย์ ถือว่าเป็นที่แรกในประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมติดตามกันนะครับ live streaming ทุก สาม ทุ่ม ทั้งทาง Facebook และ YouTube วันนี้ ADBIG ขอตัวลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ